เปิดโชคชะตาเดือนตุลาคม 2566 ดวงการเงิน การงาน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ ข้อควรระวังและเคล็ดลับเสริมดวง ชาวราศีเมถุน ผู้ที่เกิดวันที่ 14 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม ทางด้านการงาน การงานเป็นช่วงพีค ได้งานมีการแข่งขัน ประมูล แนวโน้มดีกับเรา แต่ก็ต้องต่อสู้ไม่ย่อท้อ บางครั้งเจอคู่แข่งที่สูสี อย่าลืมว่าในชัยชนะมักมีความเสี่ยง การสมัครสอบแข่งขันได้ความสำเร็จ ได้เลื่อนขั้นตำแหน่ง มักทำงานไม่อยู่ติดที่ ทางด้านการเงิน การเงินดี มั่นคงระดับหนึ่ง ได้เงินจากงาน ธุรกิจ เงินเข้าคล่องตัว เงินเดือนเพิ่ม บางคนมีจัดการเรื่องหุ้นส่วน มีรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัว ธุรกิจ เหมาะกับการวางแผนบริหารการเงินเพื่ออนาคตที่ดี ยั่งยืน ถ้ามีปัญหาอาจต้องหาแนวทางใหม่ๆมาใช้ ทางด้านความรัก คนโสด พบรักแรกสบตา บางคนมีรักหัวปักหัวปั๊ม ระวังรักคนมีเจ้าของ รักแอบ รักซ่อน รักซ้อน พบรักอุปถัมภ์ รักแท้แพ้ใกล้ชิด ระวังเผลอรักผิดจะกุ้มใจ บางคนสันโดษไม่รักใคร คนมีคู่ ช่วงนี้รักมีความโรแมนติก มันเอาอกเอาใจ รักจะหวานซึ้ง อาจจะมีอารมณ์อ่อนไหวง่าย ทำให้รักขึ้นขึ้นลงลง ทางด้านสุขภาพ ร่างกายแข็งแรง ควรดูแลจิตใจไม่ให้เครียด ข้อควรระวัง จำเป็นต้องเตือนสติตนเองอยู่เสมอ ว่าการลงทุนมีความเสี่ยง จึงควรระวังอาจสูญเสียเงินทองมากมาย จากการลงทุนที่เสี่ยง เคล็ดลับเสริมดวง เสริมดวงชะตา เพื่อเปิดโอกาสให้มีโชคในการลงทุน และเสี่ยงดวง ควรใช้รูปวอลเปเปอร์มือถือ